เพชรมวยไทยยืนยันผมไม่ได้เริ่มก่อนครอบครัวเพชรมวยไทยโพสต์ชี้แจงแล้วหลังก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นข่าวว่าซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมีคลิปออกมามีการทำร้ายร่างกายตะลุมบอลกันและถูกฝ่ายคู่กรณีกล่าวหาว่าเป็นฝ่ายเริ่มก่อนและนำพวกนักมวยไทยและก็เพื่อนๆนั้นลุมทำร้ายชาวไทยซึ่งก็มีแฟนมวยหลายคนนะครับได้ฟังฟาร์มข้างเดียวแล้วนั้นเนี่ยก็มองว่าทางด้านทีมงานเพชรมวยไทยและก็นักมวยไทยชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นเพชรหนึ่งเพชรสองเพชรสามนะครับรวมทั้งคุณพ่อของเจ้าตัวนั้นเนี่ยได้ยกพวกลุมทำร้ายคนไทยซึ่งรายละเอียดตรงนี้นะครับทางด้านเพชรมวยไทยก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าผมไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนซึ่งก่อนจะไปฟังในส่วนของโพสต์ทางด้านเพชรมวยไทยนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่เข้าใจเหตุการณ์เนี่ยก็สามารถที่จะย้อนไปชมในส่วนของคลิปที่ผมทำไว้นะครับก็มีรายละเอียดพร้อมทั้งผู้กล่าวหานะครับว่าทางด้านทีมงานเพชรมวยไทยนั้นเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มก่อนโดยมีต้นเหตุจากไหนมีคลิปออกมาอย่างไรและมีการพูดคุยเบื้องต้นกันแบบไหนและนะครับผู้เสียหายนั้นได้กล่าวว่าเพชรมวยไทยได้กระทำการแบบไหนอะไรยังไงก็สามารถที่จะย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับในช่องของ aek Studio แต่เดี๋ยวยังไงนะครับผมจะปักในส่วนของรายละเอียดคลิปนะครับล่าสุดนั้นเนี่ยไว้ตรงท้ายคลิปยังไงก็ไปฟังกันดูนะครับและนี่ก็เป็นคำชี้แจงของอีกฝ่ายหนึ่งก่อนที่เราจะตัดสินนะครับก็ต้องรับฟังความทั้งสองฝ่ายและในวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่เราจะได้นำในส่วนของถ้อยแถลงของทางด้านเพชรมวยไทยนั้นมาชี้แจงให้กับทางด้านแฟนมวยนั้นได้รับฟังเพื่อเพื่อได้ข้อมูลทั้งสองฝั่งเลยโดยทางด้านนะครับเพชรหนึ่งทีมงานเพชรมวยไทยครอบครัวเพชรมวยไทยเนี่ยได้มีการแถลงข้อความไว้ดังนี้ โดยทางด้านเพชรมวยไทยนะครับได้โพสต์ไว้ดังนี้สวัสดีครับทุกคนก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอโทษคนไทยทุกคนขอโทษโปรโมเตอร์ของผมเกียรติเพชรโปรโมชั่นและ ONE Championship นะครับขออภัยเอนซ่าและทุกๆคนนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์คืนนั้นขออภัยจากคนที่ได้รับบาดเจ็บกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สนามมวยเวทีเอนซ่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเราอยากจะให้ทุกคนรู้นะครับว่าเราแค่ต้องการป้องกันตัวเองเท่านั้นพวกเราครอบครัวเพชรมวยไทยยิมไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นเลยและก็ไม่อยากออกมาพูดอะไรเลยเราเป็นครอบครัวมุสลิมที่เคร่งศาสนาเราไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่และเรารักษาศีลปฏิบัติแต่หลังจากที่เราได้เห็นคลิปและมีการโพสต์บิดเบือนความจริงและกล่าวหาครอบครัวของเรามามากมายบนสื่อโซเชียลต่างๆเราจึงต้องออกมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ ในคืนวันนั้นเนี่ยนักมวยที่ค่ายขึ้นชกเพชรสองได้เดินไปบอกคนเคาะระฆังหมดเวลาว่าพี่ครับสามนาทีนะครับวงเล็บสาเหตุที่เพชรสองต้องบอกก็เพราะเคยมีเหตุการณ์ที่เคยเคาะระฆังก่อนหมดเวลาแค่ หนึ่งจุดห้า นาที คนเคาะระฆังก็ถามว่าทำไม และก็แสดงอาการไม่พอใจ คนเคาะระฆังดื่มเบียร์ด้วยนะครับ และด่าเพชรสองด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย เพชรจึงเข้าไปผลักไหล่เขาแล้วถามว่าทำไมพี่ต้องพูดแบบนี้ด้วยทำไมต้องด่าด้วย เขาไม่ได้ตอบแต่เขากลับชกหน้าเพชรสองเลย เพชรสองก็ต้องป้องกันตัวด้วยการชกกลับ พอเห็นเพชรสองชกกับเพื่อนของเขาคนเคาะระฆังที่นั่งอยู่ข้างๆก็เอาเก้าอี้มาฟาดอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิป เหตุการณ์นี้ทำให้เพชรสองหัวแตกเลือดอาบหน้าเลย และก็มีคนเข้ามาห้าม ผมก็เป็นพ่อเข้าไปเห็นลูกหัวแตกเลือดอาบหน้า ก็เข้าไปถามลูกว่าใครทำร้ายลูก พอคนที่ทำเห็นผมมาก็วิ่งหนี แต่ผมตามมาจับตัวไว้ได้ที่ด้านนอกสนามมวย และก็มีการต่อสู้ชกต่อยกัน และก็มีหลายคนมาห้ามให้แยกย้ายกัน แล้วก็ตำรวจก็มาถึง และนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดในคืนนั้น เราไม่ได้รุมทำร้ายใคร และเราไม่เคยทำใครก่อน คนที่อยู่ในเหตุการณ์ในคืนนั้นรู้ดีที่สุด ครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่เคร่งครัด เรารักษาศีลไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ และเราไม่พูดโกหก และนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของเราที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ เราไม่ใช่อันธพาล เราเคารพในกฎกติกามารยาท การทะเลาะวิวาทในที่สาธารณะเป็นเรื่องที่แย่มาก ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก เราไม่คาดคิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้กับครอบครัวของเรา ครอบครัวของเราสุภาพและเคารพผู้อื่นเสมอ เรารักทุกคน เรารักประเทศไทย เรารักคนไทย เราอยากให้ทุกคนภูมิใจในครอบครัวของเรา เราคิดอยู่เสมอว่า เราโชคดีที่ได้มาอยู่ประเทศไทย เพราะคนไทยใจดี มีเมตตา แต่เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใส่ร้ายป้ายสีพวกเราบนโซเชียล เราขอวิงวอนกับทุกคนให้ความเป็นธรรมกับเราด้วย เราอยากให้ทุกคนเชื่อใจ หลักสำคัญที่ครอบครัวของเรายึดถือ เราต้องมีความเมตตา มีความเคารพกันและกัน และคอยสนับสนุนซึ่งกันและกัน คนที่รู้จักครอบครัวของเรา เขารู้ดีว่าเราเป็นอย่างไร ทุกคนให้กำลังใจเรามากๆ ตอนนี้นอกจากครอบครัวของเราแล้วเรายังดูแลเด็กชาวต่างชาติที่พ่อแม่เขาส่งมาให้เราดูแลอีกเจ็ดคนเราต้องปกป้องเด็กๆทุกคน เรากลัวว่าถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งบาดเจ็บขึ้นมาเราจะไปสู้หน้าพ่อแม่เขาได้อย่างไร ในเมื่อเขาได้ไว้วางใจให้เราดูแลลูกของเขาสุดท้ายเราขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่ส่งข้อความมาให้เราอย่างมากมายขอบคุณที่ยังรักและเชื่อมั่นในครอบครัวของเรา เรารักคนไทยเรารักประเทศไทยเราเป็นชาวต่างชาติที่มีหัวใจเป็นคนไทยเราเคารพพระมหากษัตริย์เราเคารพประเทศไทยประเทศไทยอยู่ในใจของเราทุกคนกับผมคุณพ่อคุณแม่เพชรหนึ่งเพชรสองเพชรสามเพชรสี่เพชรห้ากราบขออภัยทุกท่านเป็นอย่างสูงและขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เสียสละเวลาอ่านข้อความนี้ขอบคุณมากๆครับผม และนั่นก็เป็นข้อความจากเพชรมวยไทยยิมที่ได้กล่าวต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยได้บอกเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลดังที่กล่าวมา พร้อมทั้งปฏิเสธว่าตัวเองนั้นไม่ได้เริ่มก่อน แต่ตัวเองป้องกันตัว และตนเองนั้นเคารพคนไทยรักคนไทยมากๆ ไม่เคยที่จะมีพฤติกรรมก้าวร้าวในลักษณะนี้ ซึ่งถามคนใกล้ชิดหรือคนที่รู้จักครอบครัวตนนั้นก็จะทราบดี และตนเองนั้นนะครับก็ได้ย้ำอยู่หลายครั้งว่าตนเองนะครับมีหัวใจเป็นคนไทยถึงแม้จะเป็นคนต่างชาติ ตัวเองทำมาหากินอยู่ในประเทศไทยรักคนไทยรักประเทศไทย พร้อมทั้งกล่าวขอโทษทุกฝ่ายดังนี้ และนี่ก็เป็นข้อความที่ทางด้านเพชรมวยไทยนั้นได้ออกมาแถลงก็ต้องรับฟังนะครับ และก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อมูล ถือเป็นอีกหนึ่งข้อโต้แย้งที่ออกมาชี้แจงในกรณีที่เกิดขึ้น เรานะครับเป็นผู้เสพข่าวเป็นผู้ฟังเนี่ยเมื่อเราได้รับฟังข้อความหรือว่าข้อมูลทั้งสองฝ่ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องตัดสินใจเอานะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีใครรู้ดีเท่าทั้งสองฝ่ายนะครับ เราก็เป็นเพียงแค่ผู้รับชมรับฟังและในกรณีอย่างนี้นะครับ มีเหตุชกต่อยกันจนถึงขั้นฟันหักหัวแตกในลักษณะประมาณนี้เนี่ยก็ต้องดูนะครับว่ามันจะไปถึงในส่วนของการฟ้องร้องการแจ้งความดำเนินคดีอะไรพวกนี้กันหรือเปล่า และถ้าเกิดว่ามีการแจ้งความดำเนินคดีศาลตัดสินว่ายังไงนะครับ ก็ต้องยอมรับตามคำตัดสินของศาล เราเป็นผู้ชมเป็นผู้ฟังและก็ไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ ถึงแม้จะเป็นคนในเหตุการณ์ เราก็อาจจะไม่ได้เห็นทั้งหมด และก็เราก็ไม่รู้ในส่วนของตื้นลึกหนาบ้าง ว่าทั้งคู่นั้นเคยผิดใจอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า ยังไงยังไงก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของสองฝ่ายนั้นนะครับดำเนินการไปตามขั้นตอนส่วนคนเจ็บนะครับ คนที่ได้รับบาดเจ็บจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนั้นก็เป็นสิทธิของเขา และถ้าเกิดว่าเรื่องนี้อย่างที่แจ้งไปเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเข้าสู่กระบวนการกฎหมายแล้วนั้นเนี่ยและมีการตัดสินมาก็ยอมรับตามคำตัดสินนั้นผิดก็แก้ไขนะครับทำให้มันดีขึ้นไม่ว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วเนี่ยมันไม่ดีทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ดีอย่างแรกก็เลยมันเจ็บตัวนะครับมีเลือดตกยางออกมีฟันงงฟันหักอะไรอย่างนี้มันไม่สมควรจะเกิดขึ้นและอีกหนึ่งก็คือในส่วนของภาพลักษณ์เราเป็นนักมวยนะครับถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ผิดเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราเลี่ยงได้เนี่ยสมควรที่จะเลี่ยงเพราะอนาคตนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือความคิดของคนเนี่ยมันห้ามไม่ได้คนเราเนี่ยนะฮะร้อยพ่อพันแม่ก็คิดแตกต่างกันไปเนี่ยบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ฟังข่าวมากมายนะครับอ่านเพียงแค่ไม่ถึงแปดบรรทัดเนี่ยก็ตัดก็ตัดสินไปแล้วนะครับว่าเป็นคนไม่ดีเป็นคนผิดอะไรอย่างนี้โดยที่ตัวเองนั้นไม่ได้รู้ข้อมูลและไปคอมเมนต์ให้เสียเสียหายหายซึ่งมันส่งผลเสียหายต่อนักมวยนะครับต่อผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นอย่างมากเลยส่วนตัวนักมวยเองนั้นนะครับผิดถูกเนี่ยเราไม่รู้แล้วแต่อย่างน้อยชื่อเสียงเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแน่นอนก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ร้อยคนร้อยพ่อพันแม่ร้อยความคิดเนี่ยคิดไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยจากที่เคยชอบเรา แต่เมื่อเหตุการณ์ในลักษณะประมาณนี้เนี่ยก็เลิกที่จะสนับสนุนเราหรือว่าไม่ชอบเราไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันเสียหายมากๆยังไงนะครับเราเป็นนักมวยเป็นบุคคลสาธารณะเป็นที่รู้จักของคนโดยทั่วไปเนี่ยความอดทนอดกลั้นเนี่ยสมควรที่จะมีมากกว่านี้ มันมีขบวนการหลากหลายนะครับในการที่เราไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นการดำเนินคดี ไม่ว่าจะเป็นการฟ้องร้องหรือว่าการโพสต์อะไรประมาณนี้นะครับเราอาจจะเลือกใช้วิธีในลักษณะประมาณนี้ ดีกว่าเอาตัวเองนั้นเข้าไปเสี่ยง เชื่อว่าเหตุการณ์นี้นะครับเป็นบทเรียนทั้งสองฝ่ายเลยทั้งฝ่ายเพชรมวยไทยและทางด้านคู่กรณีนะครับและเชื่อว่าเป็นบทเรียนอีกให้อีกนักมวยอีกหลายๆคน ให้ในหลายเหตุการณ์เนี่ยว่าทำอะไรควรที่จะมีสติและการให้อภัยกันนั้นดีที่สุด ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม จะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยและมวยทั่วโลก และถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็รบกวนแชร์ออกไปกันให้เยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ aek studio ขอขอบคุณครับ